อ่ะชมบรรยากาศหน่อย มาครั้งแรกเพื่อนๆโอ้กว้างอยู่ นี่ ครัวกินลมชมอ่าง นี่เมนูก็เยอะแยะเลยเพื่อนๆมีคนเยอะ โอเค บรรยากาศเพื่อนๆว่า ภาพกว้างภาพกว้าง มุมกว้างอ่ะมุมกว้างอ่ะ โอ้ที่เล่นเด็กน้อย ที่เล่นเด็กน้อย โอ้มุมอ่างอยู่นู่น มุมอ่างแต่มันมืดเพื่อนๆมืดมืด มืดมืดมืด โอ้นี่มัน คนก็นั่งกลางแจ้ง กลางแจ้ง อ่ะบรรยากาศ คอนเทนต์หน่อยคอนเทนต์หน่อย มุมกว้างมุมกว้างที่ จอดรถ ที่จอดรถเยอะแยะเลย อยู่จังหวัดลพบุรีเพื่อนๆ อะไรนะมุมเพื่อนๆข้างบนมีระเบียงด้วย มีไฟแดงไฟแดง ไฟแดงไฟ โอเค บรรยากาศครับเพื่อนๆ จุดถ่ายรูปชมวิว บรรยากาศโอเคอ่ะ เล่นเด็กน้อย ถ่ายรูป มุมถ่ายรูป เสาชิงช้า นี่ จุดเช็คอินเพื่อนๆ จุดเช็คอิน นี่เสาชิงช้า เสาชิงช้า บรรยากาศส่วนมากมาเป็นแนวครอบครัวเพื่อนๆแนวครอบครัว มีดนตรีด้วยเพื่อนๆนี่ อันนี้มุมโต๊ะป๋าจอดนะครับเพื่อนๆ
ต้องเชือด700เนาะ เชือดได้เลย385ได้400
โต๊ะยาวเลยเพื่อนๆวันนี้ ไหนใครอยากลง
เราต้อง 2 ทุ่ม
อ้าวเข้าไปดู
เข้าสอง
กดคำว่าป๋าจอร์จอินดี้เข้าไป
หนูเป็น FC อยู่แล้ว
ดูในช่องก่อนว่าไปส่องดูก่อนส่องดูก่อน
สี่
แล้ว
หนูไปกดติดตาม2
กำ
รอบแล้วค่ะ
ลังหา FC เพิ่มอยู่ฮะ
แรกกดติดตามแล้วยกเลิกใช่ไหม
ตามสองรอบ
โอ้โหกับข้าวเต็มโต๊ะเลยเพื่อนๆกับข้าวเต็มโต๊ะเลยนะเมนูหน่อยเมนูนี้นี่อะไรนี่อะไร
ทุกคนเยี่ยมครับ แต่ว่าก็หมายเอาข้อมลงเลย
อะไรนะ
อะไรนะจุ่มจุ่มจุ่ม
จุ่มจิ้มหมู อันนี้เนื้อ
พวกนี้ไม่ใช่ปอบนะเพื่อนๆสุกก่อนสุกก่อนนะ
กินอิ่มได้ไง
โอเค
หรือว่าเพลงมันได้พี่
สุกก่อนสุกก่อนอ่ะบรรยากาศ
ไลฟ์สดเหรอพี่
ไม่ บรรยากาศมีเด็กน้อยมานั่งให้กำลังใจคุณพ่อด้วย คุณพ่อคุณแม่
พ่อไม่เป็นดี
ดูน้ำลาดแล้ว
พี่เบนขอไอ้หน่อยดิน้ำเปล่านะ
ใคร
พี่ออยอายุเท่าไหร่
โอ้
ลาดใส่
จัดจานสวย
35
โอ้จะได้
กินเนี่ยกินเนี่ย
พี่ออยเขาทำงานตอน
กุ้งแช่น้ำปลา
57
แสบขาเลย
ไม่เป็นน้องพี่บ่าว
มันน้ำ